สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
พบกันอีกแล้วครับ ดวงD นะครับ Bright TV Bright Today แล้วก็ซินแสหมิง ดวงชะตานะครับจะลืมตาอ้าปาก ได้ชีวิตจะดีกว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานะครับดีกว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา หมายความว่า หยิบจับอะไรก็ได้เงินหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นมีรายรับพิเศษเข้ามาหรือ สบช่องทางที่จะมีโอกาสที่จะเริ่มอาชีพที่2อาชีพที่3เนี่ยรวมอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมด ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับผมก็นึกถึงลัคนาราศีดังต่อไปนี้ที่ดวงชะตาจะลืมตาอ้าปากได้หนึ่งเลยนะหนึ่งเลย ลัคนาราศีกันย์ ลัคนาราศีกันเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่ดวงกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ราหูเล็งลัคนาอยู่ก็จริงแต่ก็จะหมายความว่าถ้าเกิดชาวลัคนาราศีกันพาตัวเองเข้าไปอย่างถูกที่ถูกทาง เข้าไปอยู่ในธุรกิจที่มันเข้ากับยุคสมัยโอ้ยโอกาสที่ชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปลงลืมตาอ้าปากนั้น โดดเด่นชัดเจนมาก นะครับหนึ่งคือลัคนาราศีกัน สองลัคนาราศีธนู ผมว่าครึ่งปีแรกเนี่ยธนูก็ เหมือนกับมันดีแต่มันยังไม่สุดนะมันติดติดจะงึกจะงักอยู่เหมือนกัน แต่ความโชคดีของธนูอย่างหนึ่งคือดาวเสาร์ที่โยกหน้าเนี่ยไปได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ ก็ทำให้ยังมีเงินมีทองเข้ามาตลอดเพียงแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ดาวพุธมันเดินองศาประหลาดเนี่ย ทำให้มันก็มีความล่าช้าอยู่ในเรื่องการติดต่อประสานงาน แต่ช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วถ้าไม่นับดาวพุธนะฮะนับดาวดวงอื่นๆก็ถือว่าจะอุ้มสมให้ชาวลัคนาราศีธนู มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในหลายๆประการใครที่รู้สึกว่าติดติดขัดขัดก็ลืมตาอ้าปากได้ตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ลัคนาราศีต่อไปที่ผมดูแล้วนะครับดวงที่ติดติดขัดขัดนะจะขยับดีขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีกุมเนี่ย ดาวเสาร์ทับลัคนาอยู่เป็นองค์เกณฑ์นราเกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นชั้นสูงทางโหราศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณเองนั้นนะครับมีโอกาสได้เริ่มธุรกิจ กิจการกิจกรรมใหม่ๆทำให้ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยรอบวงโคจรทางโหราศาสตร์ตรงนี้ซินแสหมิงจึงเชื่อว่า ดาวที่โคจรแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม จะทำให้คุณเองนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองใครที่ชะตารู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวที่ผ่านมาก็จะลืมตาอ้าปากได้ตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ถัดจากลัคนาราศีกุมนะครับอีกลัคนาหนึ่งที่ดวงชะตาจะลืมตาอ้าปากได้แล้วก็มีความสำเร็จดีมากนั่นคือชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรนะครับคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนถึงแม้ดาวเสาร์จะเดินองศาแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ส่งผลให้เสียหายอะไร และดาวพฤหัสนะครับก็ไปโคจรได้ตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุดินก็ทำให้ชะตาชีวิตมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ เป็นความโชคดีที่อยู่บนเงื่อนไขของดาวหลายๆดวงที่อุ้มสมให้ชาวลัคนาราศีมังกรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหรือ ได้ช่องทางใหม่ๆที่ดีในเรื่องของงานเข้ามานะครับและอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่อันนี้ผมขอวงเล็บไว้นิดหนึ่ง นั่นคือชาวลัคนาราศีมีนวงเล็บก็คือว่าอะไร ชะตาจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่มีแต่นะมีแต่อย่าไปลงทุนทำอะไรแบบเกินตัวหรือหน้าใหญ่เกินไป นะครับทำอะไรต้องประมาณตัวเองไม่ใช่ไปกู้เงินไปกู้อะไรหนี้ยืมสินมาเยอะๆเพื่อมาลงทุนอย่าไปทำขนาดนั้นให้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรมากมายเลย และทั้งหมดนี้นะครับตามรอบวงโคจรของดวงดาวในแบบฉบับของซินแสหมิงก็เชื่อว่าลัคนาราศีที่พูดไปทั้งหมดชะตาชีวิตดวงชะตากำลังจะลืมตาอ้าปากชีวิตดีกว่าครึ่งปีที่ผ่านมาโชคดีครับ